เจ้ากรรมนายเวรคืออะไร และเจ้ากรรมนายเวรมีจริงไหม เรามักจะคิดว่าจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาทั้งกายวาจาและใจ จะเป็นจิตวิญญาณที่ผูกจิตอาฆาตแค้น และจะทำให้ชีวิตของเราทุกข์เหมือนที่เราเคยทำให้เขาทุกข์ นั้นเคยถามครูบาอาจารย์หลายท่านในหลาย ๆ ศาสตร์ค่ะ ทั้งในเชิงศาสนา เชิงจิตวิญญาณและเชิงพลังงาน หรือแม้แต่การสะกดจิตระลึกชาติจากจิตแพทย์ ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ว่าเจ้ากรรมนายเวรในเชิงจิตวิญญาณที่ผูกจิตติดกับเราไม่มีจริง แต่อาจจะมีอยู่หนึ่งกรณีค่ะ คือถ้าเราเคยไปเอาชีวิตเขา ความอาฆาตแค้นอาจจะทำให้จิตวิญญาณดวงนั้นผูกจิต และเดินทางไปกับเราในหลาย ๆ ภพชาติ จนกว่าเขาจะเรียนรู้ที่จะปล่อยหรือให้อภัยเราค่ะ จริง ๆ แล้วเจ้ากรรมนายเวรก็คือกฎแห่งกรรม ทุกสิ่งที่เราส่งออกไปไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีจะกลับมาหาเราเสมอ ความทุกข์ในชีวิตเกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะบทลงโทษ แต่เกิดขึ้นเพื่อให้จิตวิญญาณของเราเรียนรู้ ไม่ไปทำให้ใครเขาทุกข์อีก โดยการสลับบทละครให้เรากลายเป็นผู้ถูกกระทำ เป้าหมายคือให้เราเรียนรู้จากความทุกข์ และไม่ไปเบียดเบียนจิตวิญญาณดวงอื่น เหมือนความทุกข์ที่เราถูกเป็นผู้กระทำค่ะ